ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
โอเคนะผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับ 5 สิ่งที่ทำแล้วไม่น่าเบื่อใน Blox Fruits กันนะครับผมนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนในช่วงนี้คือ ก็เอือมละอาแล้วล่ะนะครับผมนะฮะแทบจะลบเกมทิ้งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะมีรหัสขายรหัสอะไรประมาณนี้ ก็อยากจะบอกว่าทางด้านของตัวเกมนั้นอัปเดตช้าเป็นบ้าเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหทุกวันนี้ครูจะเลื้อนอยู่แล้วนะคุณผู้ชมถามว่าตัวเกมนะผมนะฮะทิ้งระยะการอัปเดตนี้มานานแค่ไหนดีครับผมนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนั้นไปดูกันก่อนเลยครับโอเคเราตัดภาพมาก่อนนะครับผมนะฮะเป็นช่อง YouTube ของพี่นั่นเองนะครับผมนะฮะใครที่เข้ามาส่องหรือว่าเข้ามาดูแล้วเนี่ยก็อย่าลืม follow หรือว่ากดติดตามให้พี่หน่อยละกันนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะฮะตอนนี้คือผ่านล่วงเลยเวลาแล้วประมาณ กี่เดือนนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอันนี้ 1 เดือนใช่ไหมเดี๋ยวขอไล่ไปดูก่อนนะครับก็คือทางด้านของตัวเกมเนี่ยนะครับผมนะฮะเว้นอัปเดตนี้มาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับผมนะฮะถามว่าอัปเดตเนี่ยจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับผมนะฮะถ้ามันยังไม่ครบ 5 เดือนเนี่ยก็คงยังจะไม่มานะครับผมนะตอนนี้เราอยู่เดือนที่อะไหรนะเดือนกรกฎาคมเดือนที่ 7 ใช่ไหมครับผมนะฮะ7 8 9 ประมาณเดือนตุลาเดือนกันยานะครับผมนะฮะคิดว่าโอ้โหน่าจะมาประมาณช่วงฮาโลวีนหรือเปล่านะครับผมอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะฮะถามว่าทุกวันนี้น่าเบื่อไหมน่าเบื่อมากนะครับผมนะฮะไม่มีอะไรจะทำแล้วนะครับผมนะนี่ประมาณช่วงนี้นะครับผมนะฮะนี่คืออัปเดตใหม่อัปเดตวันวาเลนไทน์นะครับผมนะฮะก็เป็นอัปเดตที่18 หรือเปล่าถ้าจำผิดเป็นอัปเดต 18 นะครับผมนะฮะก็มีข่าวสารแล้วก็มีเรื่องราวของการอัปเดตเป็นผลอะไรนะปรับที่มันปรับเข้ามาเป็นผล love love นั่นเองนะครับผมนะฮะก็มีผล love love เข้ามานี่ก็คือว่าเป็นอัปเดตล่าสุดหรือว่าเป็นอัปเดตย่อยนั่นเองนะครับผมนะฮะก็หลังจากนั้นก็ผ่านไปประมาณ 3 เดือนเนี่ยนะผมนะฮะก็ห่างหายไปเลยนะครับผมนะฮะ3เดือนที่ผ่านมาก็คือไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับผมนะแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้จะมาบอกคุณผู้ชมว่ามี 5 สิ่งที่ทำแล้วไม่น่าเบื่อเกี่ยวกับ Blox Fruits นั้นนะครับผมนะจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับโอเคเรามาเริ่มกันที่วิธีแรกกันเลยนะครับผมนะฮะนั่นก็คือการที่เรานั้นล่าเจ้าทะเลนั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็นการเช่าเรือนะครับผมนะฮะซื้อเรือมาแล้วก็มา AFK อะไรครับผมนะตีเจ้าว่ากันไปนะคุณผู้ชมฮะถามว่าวิธีนี้ช่วยได้แค่ไหนนะครับผมนะฮะช่วยได้เพียงแค่ 0.001% นะครับผมนะฮะโอ้โหแทบไม่ได้ช่วยเลยนะครับผมนะฮะ AFK ไป AFK มาเบื่อขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับผมนะฮะโอ้โหวิธีนี้อย่าไปใช้เลยละกันนะครับผมนะแต่ก็ช่วยได้นะครับผมนะในระดับหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเกมมันไม่มีอะไรให้ทำนะครับผมนะก็มาตีเจ้าหาเงินแล้วก็ตีเจ้าหาตีโนดงโนดดำอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับวิธีต่อมาของเราเนี่ยผมนะฮะในการแก้เบื่อนั่นก็คือการที่เรานั้นตีโรงงานนั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าอยู่โลก2เขาก็เรียกว่าตีโรงงานนะครับผมนะถ้าอยู่โลก3เนี่ยเขาเรียกว่าตีปราสาทนะครับผมนะก็จะมีมอนต่างๆนะครับบุกปราสาทของเรานะครับผมนะฮะถามว่าตีเสร็จแล้วได้อะไรนะครับผมนะฮะได้ทางด้านของผลปีศาจบางผลก็เกลือเกลือนะครับผมนะฮะบางผลก็โคตรดีนะครับผมนะอันนี้ก็แล้วแต่ตวงบุญวาสนาของคุณผู้ชมเองเลยนะครับคุณผู้ชมถามว่าที่โรงงานนี้มีโอกาสได้ผลดีกี่เปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานเกลือนะครับผมนะฮะโอ้โห เกลือเต็มโกดังเลยไม่เห็นหรอส่วนตัวพี่ตีทีไรเนี่ยนะครับผมนะฮะไม่เคยได้เกินหลักล้านสักทีนะครับผมนะฮะ GM มึงปรับ rate หน่อยก็ได้นะครับผมนะผู้ชมว่าถามว่าการตีโรงงานนี้ช่วยหรือเปล่าในการแก้เบื่อนะครับผมนะบอกเลยว่าช่วยประมาณ 0.002% นะครับผมนะตีไปตีมากูเบื่อหนักกว่าเดิมอีกนะครับผมนะเพราะว่าคนที่มันได้ผลนั้นมันมีแค่คนเดียวนะครับผมนะฮะโอ้โหกูละท่อเลยคุณผู้ชมวิธีแก้เบื่อต่อมาที่ผมนะฮะนั่นก็คือการที่เรานั้นลง dungeon นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็นการเก็บ fragment ต่างๆนะครับผมนะฮะทำงานเป็นตี้หรือว่าถ้ามีเพื่อนเยอะๆนะครับผมนะฮะก็ให้ทางด้านของเพื่อนของเรานั้นแบกลงดันนะครับผมนะจะได้มีอะไรคุยกันจะได้มีอะไรพูดกันจะได้มีอะไรทำกันนั่นเองนะครับผมนะฮะถ้าใคร advance หน่อยนิดนึงนะครับผมนะฮะก็อาจจะเช่าโปรนะครับผมนะหรือว่าอาจจะไหว้วานโปรแบกดันผมหน่อยซี่นะครับผมนะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมนะก็จะได้มีอะไรทำแก้เบื่อแก้เซ็งนั่นเองคุณผู้ชมฮะว่าแต่นะผมนะฮะโค้ดตรงนี้มันใส่สีอะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะพี่เริ่มจำไม่ได้แล้วนะครับผมนะฮะแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินหรือเปล่านะครับผมนะแดงน้ำเงินเขียวนะครับผมนะแล้วก็น้ำเงินหรือเปล่านะครับผมนะฮะใช่นั่นไงกูว่าแล้วนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วนะครับผมนะฮะการลงดันช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์พี่จะบอกให้นะครับผมนะฮะอยู่ที่ประมาณ 0.003% นั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้นิดหนึ่งละกันนะครับผมนะฮะเผลอๆแม่งเบื่อกว่าเดิมอีกนะครับผมนะฮะส่วนตัวก่อนเลยนะครับผมนะเวลาลงดันไปแล้วเนี่ยนะผมนะไม่ว่าจะลงคนเดียวหรือว่าลงกับเพื่อนเนี่ยถ้าลงได้ประมาณ2ด่าน3ด่านนะครับผมนะก็รู้สึกว่าเริ่มเบื่อยังไม่ถึงบอสเลยนะครับผมนะฮะกูเบื่อซะแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะใครมีความคิดเห็นเหมือนกันนะครับผมนะรู้สึกว่าเบื่อก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับผมนะฮะอันดับต่อมานะครับผมนะฮะวิธีนี้ทำแล้วจะไม่เบื่อนะครับผมนะฮะนั่นก็คือการที่เรานั้นเป็นวัยรุ่นเทรดนั่นเองนะครับผมนะฮะการเป็นวัยรุ่นเทรดเดี๋ยวก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับผมนะฮะกว่าจะหาคู่หาผลที่เราต้องการได้เนี่ยนะผมนะฮะค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับผมนะส่วนใหญ่ที่พี่เจอมันก็เป็นแบบวัยรุ่นอวดๆอะไรอย่างงี้นะผมนะมีผลมังกรก็มาอวดนะครับผมนะจริงๆแล้วมึงไม่ได้มาเทรดหรอกนะครับผมนะฮะก็แค่อยากจะโชว์ว่าเอ้ยกูมีผลมังกรกูมีผลเสือกูรู้ว่ามึงมีแต่กูไม่มีไงนะครับผมนะฮะส่วนตัวเนี่ยมักจะเจออะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะโอ้โหขิงใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะนะตอนนี้ก็คือมีผลปีศาจ2ผลว่าจะแลกกับผลอะไรดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขิงหน่อยละกันนะครับผมนะพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรอย่างนี้กูมีผลเสียเว้ยมีผลเสียแต่สุดท้ายเป็นไงก็กระโดดออกนะครับผมนะฮะโอ้โหปวดใจเหลือเกินนะครับผมนะกับการที่เราเป็นวัยรุ่นเทรดนะคุณผู้ชมฮะถามว่าแก้เบื่อได้ไหมนะครับผมนะฮะอาการเบื่อหายไปแต่ว่าอาการหัวร้อนเข้ามาแทนนะคุณผู้ชมฮะแม่งเอ้ยมึงไม่เทรดมึงทำไมมึงไม่บอกกูแต่แรกนะครับผมนะฮะมานั่งคุยกับกูทำไม ถามว่าวิธีนี้ช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะฮะน่าจะประมาณ 0.1% นะครับผมนะช่วยมานิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะอะไรประมาณนี้และสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำในเกมนี้นะครับผมนะฮะนั่นก็คือการที่เราไปล่าค่าหัวนั่นเองนะครับผมนะฮะการที่เราล่าค่าหัวนั้นมันหมายความว่าเราไม่มีอะไรจะทำนะครับผมนะฮะเมื่อทางตัวเกมนะครับผมนะฮะมันตันทุกอย่างแล้วนะครับผมนะฮะทางด้านของดาบเราก็มีหมดแล้วหมัดเราก็มีหมดแล้วผลเราก็ทำตื่นหมดแล้วรวมไปถึงทางด้านของเลเวลของเราก็ตันหมดแล้วนะครับผมนะเงินก็เฟ้อทำยังไงล่ะทีนี้นะผมนะฮะนั่นก็คือการที่เราไปล่าค่าหัวนะครับผมนะและถามว่าการที่เราไปล่าค่าหัวนะครับผมนะช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะบอกเลยช่วยได้ประมาณ 5% นะครับผมนะฮะแต่ไม่ได้ช่วยได้ 100% นะช่วยได้เพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับผมนะฮะที่เหลือ 95 นะครับผมนะสิ่งที่เราต้องเจอนั่นก็คืออาการหัวร้อนนะครับผมนะฮะรวมไปถึงทางด้านของการที่เราต้องเจอวัยรุ่น Noob นะครับผมนะฮะ Easy GGG นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมนะฮะคือเป็น noob team นะครับผมนะแบบว่าเจอ 2 คนบ้านะครับผมนะฮะเปิดแล้วหนีหนีแล้วก็มาเปิดเปิดแล้วก็สู้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็รู้สึกว่าจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้มากๆเลยนะครับผมนะฮะกับการที่เราไปลากค่าหัวนะฮะโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะกับการแก้เบื่อของ Blox Fruits นะครับผมนะฮะเบื่อมากๆกูก็ลบเกมทิ้งเท่านั้นแหละนะครับผมนะย้ายไปเล่นเกมอื่นสิฟรีฟงฟีฟ่าฟรีฟง Free Fire นะครับผมนะ R วง ROV GTA QTA นะครับผมนะก็ย้ายไปเล่นแบบอื่นก็แค่นั้นเองโอเคผมนะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้ยกูย้ายเกมดีกว่าฮัลโหลไม่อยู่แล้ว Blox Fruits อะ
So you're still thinking.